โลกสดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกผิน บินลอยหลิวเพล เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมื่อปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดินหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกผิน บินลอยหลิวเพ เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมื่อปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน มีแนะนำกันขึ้นมาแล้วนะคะช่วงนี้อยู่ในชั่วโมงแรกกับพวกเราอยู่ก็จัดกันไปเรื่อยๆนะคะลูกค้า